โย ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราก็จะไปเที่ยวเป็นทริปครอบครัวกันเนาะ เป็นฝั่งแม่ของแพรวเอง แล้วก็เป็นพี่สาว แล้วก็เป็นหลาน ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวแถวๆโคราชนี่แหละ ก็จะไปดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหน แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้แม่ทำอะไรให้กินก่อน นี่ ข้าวต้มยามเช้า อ่ะ
ไอ้ของน้องแพรวทำข้าวต้มยามเช้า
นี่
ใช้ข้าวปลอดสารจากท้องนาเราเองฟักทองปลูกเองจากเพื่อนบ้านให้มาปลอดสารเหมือนกันค่ะ แครอทเดี๋ยวนี้เราต้อง save นะคะเราต้องทานอาหารที่ปลอดสารพิษ อะไรปลูกเองได้เราก็ปลูก
ใช่
หนึ่งประหยัดสองก็คือว่า ปลอดสารเคมี ให้อายุเรายืนยาวร่างกายเราก็ ไม่แก่เหมือนคุณแม่เลยค่ะ50กว่าคุณแม่ก็หน้าเด็ก
เดี๋ยว อันนี้ต้องให้คนอื่นพูดหรือเปล่าไม่ใช่พูดเอง
ไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องดึงหน้าค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้
ทานอาหารปลอดสารพอค่ะ
นี่ โอเคเดี๋ยวรอกินเป็นยังไง อันนี้ก็แมวของเราเองน้องโชแปงโชคิว นั่งเล่น โดนล่ามไว้ ให้เดินแค่ในรั้วบ้านเพราะถ้าไม่ล่ามคือจะออกนอกรั้วเอ้ยน่ารักจริงเลยลูก เอออยากไปเที่ยวด้วยเหรอแต่เขาไม่ให้แมวเข้าลูกเดี๋ยวค่อยไปปั่นจักรยานกันนะ น้องโชคิว อันนี้สวัสดีปีใหม่ครับยัง สวัสดีปีใหม่ครับ นี่
นี่เรียกว่าเมนูอะไรถาม
ค่ะข้าวต้ม
ข้าวต้ม ทรงเครื่อง
ทรงเครื่องแล้วก็มีหมูกรอบ
ข้าวต้ม
ก็มีหมูหยอง แล้วก็มี
ต้มธัญพืช
กับชอแปงตรงนี้
ฟักทอง
ชอแปงให้กำลังใจแล้วก็มีชอแปงตรงนี้ ไปนู่นละ
แป้งอยากกินหรือเปล่า
มานนชิมนนชิม
นี้ก่อนเติม
ข้าวมันเลยนั่นนะข้าว
เติมนิดนึง อร่อย ข้าวมันไอ้นี่ดี
มันออก ข้าวมันออกยางไง
ใช่มันยางๆดิ
นี่หนึ่งคำที่มีหมูมีแครอทแล้วก็มี ฟักทองครบ อร่อยนะไม่ต้องเติม
<laughs> โอเค
อันนี้ ตาของชิโน่ครับเราจะไปเที่ยวด้วยกันวันนี้จะไปเจอชิโน่ที่สีคิ้ว โอเคเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน
พูดอะไร
อ่ะ
ให้พูดอะไร
พูดว่าอะไร
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เขายายเที่ยง
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ก็ไม่พูด
เอ้า ถึงแล้วบ้านสวนน้อย ที่สีคิ้วฮอกวอตส์ในตำนาน
นี่ อืม ใช่
ฮอกวอตส์ชัดๆ ที่นี่ก็คนน้อยนะ เหมือนน่าจะยังไม่ถูกค้นพบเยอะอะไรเงี้ยเราก็เจอรีวิวใน TikTok มาแล้วมันน่ารักมากก็เลยมา
อืม
ก็ค่าเข้าคนละ100 บาท
อืม
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรบ้าง เข้ามาจะบอกว่าคุณลุงใจดีมากลดให้เรามาผู้ใหญ่ 7 คนเด็ก 1 คนเขาไม่คิดเด็กด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเช่าชุดอะไรอย่างเงี้ยไม่จำกัดเลยว่าจะกี่ชุดก็คือเสียแค่ 150 บาทต่อคนนะแล้วก็มีชุดเจ้าหญิงชุดแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วแต่ธีมเนาะก็ไปเช่าได้ที่ห้องนี้ นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ น่ารักมากเหมือนมากโอ้โห ปุง <laughs> เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวนะ คนนี้คือใครเนี่ยมาไงเนี่ย อันนี้มัน Wednesday ไม่ใช่เหรอ
ไม่ดูดิไม่มี
เอ้ย
อะไรนะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกุด
อ๋อคืออันอะไรที่มันดูเป็นแบบ
เมจิคอล
เออ magical ก็คือมาอยู่ด้วยกัน เออ น่ารักอะถ้าใส่ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์มาถ่ายรูปคือเข้าเลย เดี๋ยวไปดูห้องอื่นว่ามีอะไรบ้าง
อืม
นี่ ไหนไหนไหน Game of Thrones หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่
ห้องสมบัติเฉยๆไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอ่ะ เออมันเป็นแบบอ๋อ
ห้องสมบัติ
สมบัติต่างๆ
อืม
แล้วก็จะใส่ชุดแบบคนรวยแล้วก็มานั่งนี่ โดเรมอน
นี่มีไจแอนท์อ้าวไจแอนโดเรมอนโดเรมอนโดเรมี่ชิซุกะโนบิตะ
โอเคเออ
แล้วก็มีนี่ลูฟี่โซโลนามิลูฟี่โรบินซันจิแล้วก็ก็อตอุซป
ต้องละเอียดขนาดนั้น
ชอปเปอร์จินเบย์แล้วก็บรูคแล้วก็แฟรงกี้
อ๋อเขาจะโชว์ว่าเขาเป็นแฟนคลับเขารู้จักหมด อ๋อ โอเค
ไม่มันมีชื่อเขียนบอกอยู่
โอเค เป็นห้องเช่าชุด จะไม่เช่าก็ได้ แต่ถ้าเช่าก็คนละ150 บาท นี่ชุดเยอะมาก นี่ สุลตงสุลต่าน
การ์ตูนนะแม่ควรจะใส่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดไหนก็ได้ เขาบอกว่า150 บาทคือเปลี่ยนได้หมดทุกชุด เปลี่ยนกี่ชุดก็ได้
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ไม่แต่ว่าแม่ควรจะเข้ากับอะไรเข้ากับตัวไหน
เออ ให้เข้ากับธีม
จินนี่
ให้ชิโน่เลือกให้ มีรองเท้าให้เลือก
ยายควรจะเข้ากับอะไรชิโน่
จ้า
ใช่
มี prop เนี่ย
ผู้หญิงไหนล่ะ
ผมเผิมโอ้โห มีหมดทุกอย่าง โอ้
มีรองเท้าด้วย
มีเขามา represent ด้วย
เออ
โอ้โห ใครแบบไม่อยากเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายก็ นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ไหนดูสิ
มาชุดแฮร์รี่
นี่
นี่กริฟฟินดอร์
กริฟฟินดอร์ ชิโน่จะใส่ชุดอะไร เอลซ่า
ไม่
<laughs> การ์ตูนเหรอ
นี่ไง
ไว้ไหม
เจ้าหญิงไง
สโนไวท์
สโนไวท์ไหม
แม่ชอบเจ้าหญิงองค์ไหนอะ
มีเจ้าหญิงไหนมั่งอะ
ต้นหญิงไหนที่มันดู
มีเจ้าหญิง
เสื้อสวย
แบบไม่ใช่การ์ตูนก็มีเนี่ยเจ้าหญิงธรรมดา แล้วก็ถ้าเจ้าหญิงการ์ตูนมี
นะ
ๆนี่ไงตานี่ปะ
สโนไวท์
ก็เจ้าหญิงการ์ตูนสิ
แล้วก็ชุดแม่บ้าน
เบลเบลเบล
A few moments later.
ของแพรเป็นชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ บอกว่าเปลี่ยนกี่ชุดก็ได้ แล้วก็ไปจ่าย150 บาท อ่ะ ของชิโน่เป็นหน่วยพิฆาตอสูร
ไม่ใช่
<laughs> ตัวเอกของ เป็นรีวายใช่ไหม
ไม่ใช่
ชื่อว่า
ตัวเอกของเรื่องไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ
โอเค
เอเลอ
โอเค นี่เขามี prop ให้เลือก เออได้อยู่
โอ้หนักน่าดูเลย แต่ก็เข้าอยู่นะลูก
อันนี้
เข้า
เจ้าหญิงเมืองข้างๆ
นั่งไหม
หนึ่งสอง
ที่บ้านน้อยนะคะสีคิ้วโคราชแนะนำให้มาเที่ยวนะคะ
เจ้าหญิง
ปราสาทเจ้าหญิงแต่งชุด
เจ้าหญิงปราสาทบ้านน้อย
ใช่จะแต่งชุดเจ้าหญิงอะไรก็ได้ที่เราอยากใฝ่ฝันจะเป็นนะคะ มาลูก
โอเค ตอนนี้เราก็จะพา ไปที่ปราสาทหมูเด้ง
เอาถ่ายกับหมูเด้งหน่อย
นี่คือปราสาทฮอกวอตส์ของเรา นี่ เข้าไปดู
พี่โน่มาเข้าปราสาทเร็ว เชิญเข้าปราสาทเชิญเข้าปราสาท เดี๋ยวเจ้าหญิงจะนั่งรอนะคะ
ห้องนอนของ ใครสักคน นี่ ก็คงของแฮร์รี่แหละ นี่มีนกแก้ว เอ้ย นกฮูก แล้วก็มีด็อบบี้ด้วย อันนี้ก็ เอาไปเขียน แม่จ๋า หนูหิวข้าว ส่งข้าวกะเพรามาให้ด้วย ที่ฮอกวอตส์ไม่มีกะเพรา ของแซ่บๆ มีแต่ของเลี่ยนๆ หนูกินไม่ได้ นี่ก็ถ้าเกิดว่าใครใส่ชุดเจ้าหญิงมาห้องตรงนี้ก็จะเข้า มันก็ถ่ายรูปได้หลายมุมอะไรเงี้ย แล้วก็ชุดก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบมาดูแล้วชอบมุมไหนแล้วแบบอยากจะเปลี่ยนชุดให้เข้ากับมุมอ่ะก็คือ เล็งไว้แล้วก็กลับไปเปลี่ยนได้เลย ดูดวงให้นันนนท์สิ วันนี้หวยออก ดูดวง
ดูดวงไหนแฮร์รี่พอตเตอร์
ดูดวงให้นันนนท์
22528
2252
22528เอาลายมือมา
อะไรมือมาอ่ะยื่นมือยื่นมือยื่นมือ
โตไปเป็นคนธรรมดา
โอเค
หนึ่งสองสาม แล้วก็ทำท่านั่นด้วยทำท่ารักด้วย mini heart ด้วย หนึ่งสองสาม ยิ้มด้วย
เนี่ยตรงเนี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นรีสอร์ทเขาเพราะว่าเขาเปิดรีสอร์ทด้วย แล้วก็รีสอร์ทที่ให้หมาแมวมาพักได้ด้วยนะ เท่าที่อ่านคือฟรีห้องละ2ตัว ถ้าเกิดว่าใครพาหมาแมวมาเที่ยวแถวสีคิ้วปากช่องโคราชก็ มาพักที่นี่ได้ มีมุมถ่ายรูป
นี่บ้านสไตล์ฮอบบิทจริงๆนะเนี่ยฮอบบิท
เออเนี่ย เออนี่คือรีสอร์ทเขา ดูดิ น่ารักเนาะ แบบหืม นี่นี่เห็นปะ
นี่ไงเป็นบ้านแบบ ฮอบบิท
แสดงว่าเจ้าของอะเขาต้องชอบแนวแบบเทพนิยายเว้ย ก็คือแบบเขาทำแบบลงทุนแล้วแบบน่ารักมาก เธอจำคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรได้บ้าง
โอโลโฮโมล่า
คือคาถา
สะเดาะประตู
สะเดาะประตู แล้วก็มี ลูมอส
ลูมอสแม็กซิมา
ลูมอสแม็กซิมา
เปิดไฟ
เปิดไฟ ก็มีอะไรอีก
วินการเดียมเลบิโอซา
ให้ลอยใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีกนะ
เอสเปโตพาโทนุม
เอสเปรสโซ่ประตูน้ำ อันนี้เป็น
คาถาป้องกันผู้คุมวิญญาณ
เออ แล้วก็มีคาถาอะไรที่แบบ ที่เป็นแบบคาถาแบบพิฆาตเลยอะจำไม่ได้ว่ามันพูดว่าอะไร
อวันดาเคดัฟลา
นี่ <laughs> แล้วเราสามารถ Lumos ใน โทรศัพท์เราได้ด้วยนะ Hey Google Lumos
เปิดไฟฉาย
นี่เห็นไหมเราก็มีคาถา
ราชา
เป็นไงบ้างสำหรับบ้านสวนน้อย
สวยค่ะ เหมือนในเทพนิยายเลย ถ้าใครอยากจะ เคยใฝ่ฝันว่าจะเป็นละครตัวไหนในเทพนิยาย ก็มีทุกชุดหลากหลาย จะเป็นหลายหลายตัวละครก็ได้นะคะ เปลี่ยนได้หมด คิดเพียง150 บาท แต่จะใส่เป็น10ชุด กี่ชุดก็ได้แล้วแต่เราอยากจะเป็นเทพนิยายตัวไหน แล้วก็บรรยากาศข้างในคือสะสมของเก่า รู้สึกว่าเจ้าของน่าจะเก็บรักษามานานมาก ค่อยๆเก็บมา แล้วก็จริงๆแล้วทำบ้านปราสาทเขาก็คืออยู่ได้จริงนะคะ สวย
ใช่ ไม่ได้เป็นแบบเหมือนเป็นแบบสร้างเป็นพ็อป ขึ้นมาคืออยู่ได้จริงเหมือนเป็นบ้านหลังนึงเลยแค่ตกแต่งให้เป็นปราสาทเฉยๆเนาะ
ใช่
ของข้างในก็คือทำดีมาก
บรรยากาศโดยรอบก็เป็นบ้านสวนที่ อากาศตอนนี้ก็คือมาก็คือเย็นสบาย แล้วก็มีต้นไม้เช่นต้นโอ๊ก ต้นมาจากแอฟริกาอะไรต้นไม้ต่างประเทศเยอะเหมือนกัน ร่มรื่นค่ะ เป็นธรรมชาติดี ก็ยังมีสวนดอกทานตะวันนะไว้ให้อยากใครอยากถ่าย ก็ได้นะ มีอีกข้างๆ แต่ว่าร้อนเลยไม่อยากไป
แนะนำแล้วถ้าใครมาแถวสีคิ้ว ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะอยู่เลยปากช่องมา
ใช่
ก่อนถึงเมืองโคราชก็มาแวะที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ไปต่อที่เขายายเที่ยงกันต่อ บ๊ายบาย
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ร้านมาดูดาว ก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็มีรีสอร์ทด้วย แต่ว่าคราวนี้รถพี่สาวอีกคันนึงขึ้นทางชันไม่ได้ คือทางที่มามันชันมากแบบ ต้องใช้เกียร์ L แล้วรถที่แรงไม่ถึงอ่ะก็จะขึ้นไม่ได้คือรถพี่สาวแค่1,200ใช่ปะก็คือขึ้นมาไม่ได้ก็เลย ต้องหาร้านที่อยู่ข้างล่างแทนเราก็เลยไม่ได้กินข้าวร้านนี้แต่ว่า
เลยมากินแค่กาแฟ
ใช่จะสั่งกาแฟกับเครื่องดื่มกลับไป แต่ว่าร้านนี้ก็บรรยากาศดีนะแต่ว่าทางขึ้นก็จะยากหน่อยแล้วก็มันอยู่น่าจะสุด ยอดเขาเลยอะไรเงี้ยใครจะมาก็ดูดีๆแล้วก็
อืม
พวกร้านแคมปิ้งมันจะอยู่ข้างบนนี้หมดแต่ว่าถ้ามารถเก๋งน่าจะต้องดูแรงม้าด้วย
อืม
นี่ต้มโค้งปลาอะไรนะ
แซ่บ
ปลาย่าง
ปลาอะไร
ต้มโค้งผักหวานป่า
ปลาอะไรย่าง
ต้นโค้งปลาย่างผักหวานอันนี้เป็นเมนูแนะนำของที่นี่แล้วก็คนรีวิวแบบแซ่บมากเราต้องลองชิม
แล้วอันนี้อ่ะ
ข้าวเปล่า
อันนี้เป็น
เยอะมันกิน
น้ำปลาเผ็ดไหม
ยำผักหวานกุ้ง
ไม่ใส่พริก มันไม่เผ็ดมันเป็นน้ำปลา
มันไม่กิน
นี่ยำผักบุ้งกรอบเขาจะเสิร์ฟแต่ใบเท่านั้น เนาะไม่มีก้านเลย
ตัวเอง อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้
รีวิวต้มโค้ง
เอา ตรงนู้นมั่ง จะผัดกัน
จืดอ่ะ
แซ่บๆเหมือนควิกรสต้มโค้ง
เปรี้ยว อืมมันของมาม่าแต่อันเนี้ยแบบจะเรียวกว่า
พอแล้ว
จะสดกว่า
อ่ะชิโน่รีวิวข้าวผัด
ดูสิ
เป็นไงมั่ง
จืด
โอเคไหมครับข้าวผัด
จืดหน่อย
เขาเอาไว้ให้กินกับกับข้าวเปล่าข้าวผัดอ่ะ
อุตส่าห์บีบน้ำมะนาวไปหมดแล้วเนี่ย
ไหนแม่ชิมสิ จืดจริงหรือเปล่ากินขนมหวานไปเมื่อกี้เนี่ย
จืดมาก
อืม
ไง
ก็อร่อยเนาะ โน่นน่าจะกินขนมหวานไปเมื่อกี้
อืม อืม
บาหรอก
เอา
อันนี้อร่อย
เปรี้ยว
ยายอ่ะรีวิวยำผักบุ้งกรอบ
โอเค โอเคหวานมันอร่อยเข้มข้น
ยำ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 
เป็นไง
อันนี้ผักบุ้งกรอบ อืม
เป็นไง
จะด่าให้ต่อสับไหมเผ็ดไหมเข้มข้น สลับกัน
นี่
กำลังจะขออีกใบหนึ่งเลย
ปีกไก่บ้านไร่ข้างในเขาจะเป็นยัดไส้นะนี่
ตอนนั้นมาเอายำมาทางนี้เอายำมาให้พ่อมั้งยำ
อ่ะ นี่ นี่ตรงนี้เป็นยัดไส้อันนี้คือเนื้อไก่
มีอะไร
แล้วเมื่อไหร่จะให้กิน
แล้วก็ให้น้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มอะไรสักอย่างมาเดี๋ยวต้องลองชิม
อ่ะ
น้ำจิ้มน่าจะเป็นสลัดแอปเปิลดูทรงละ
เอาเขาไปใส่ไอ้นั่นนะลูก
โอ้โห ซอสสลัดครับ
โมเด็ด
อร่อยไหม
อันนี้มาอันนี้แล้วกัน เหมือนวาซาบิเลย
เออวาซาบิป่ะ
ไม่แล้วไก่เป็นไงแล้วไก่เป็นไง
เออคือวาซาบินะ
อร่อย
ปลาทับทิมบ้านไร่ ขนาดใหญ่ เทียบกับนิ้วก้อย อ่ะยายชิมปลาสิ
ก็อยากกินด้วยนะแต่ว่า
เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดแล้วลูกไม่เผ็ด
ข้าวชิโน่
ให้ยายชิมก่อน
อ๋อเริ่มกลับไปแล้วนะ
มองกลาง
ชอบกิน ต้มโคล้ง
อ๋อสั่งไปแล้วอร่อยดีครับอร่อย
ต้มโคล้งปลาย่าง
สามรสเปรี้ยวหวาน
อืมเปรี้ยวหวาน
หอมสมุนไพร
กรอบ อืม
หอมสมุนไพรกลิ่นตะไคร้โอเค
โอเคร้านบ้านไร่ปลายเนินเป็นร้านที่คนเยอะแล้วก็กินเสร็จแล้ว เมนูก็หลากหลายดีราคาก็โอเคก็ถ้าเกิดว่าลงอยู่ข้างล่างก็จะราคา เบากว่าข้างบนเมื่อกี้ที่ขึ้นไปหน่อยนะดูจากเมนู สำหรับรสชาติก็จะออกหวานๆรสชาติก็โอเค ต้มโคล้งก็แซ่บดี love ต้มโคล้งค่ะรสชาติต้มโคล้งดีแต่ว่าปลาอาจจะเหนียวไปนิดนึงแต่ว่ารสชาติอาหารโดยรวมก็แบบ ก็ออกไปทางติดหวานนิดนึงถ้าเป็นคนชลบุรีก็อาจจะ love
อ๋อส่วนยายก็ชอบปลาทับทิมกรอบสามรสอืม
กับยำผักบุ้งกรอบ
อืมใช่ ยำผักบุ้งกรอบเพราะว่ารสชาติของผักบุ้งก็คือใช้เน้นใช้ใบกรอบดีกรอบนานแล้วก็น้ำจิ้มก็เป็นสามรส
แนะนำไหม
นี่นะ
แนะนำยายแนะนำก็แนะนำยำผักบุ้งกรอบแล้วกัน
อาชิโน่แนะนำเมนูไหน
เราแนะนำ
เมนูไก่ทอดซอสน้ำจิ้มไก่แล้วก็ไก่กรอบมาก
อ่ะ
แล้วก็ เราควรที่จะสั่ง ข้าวผัด เพราะว่าอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ควรสั่งที่สุดตอนที่มาเมนูแนะนำก็คือปลาทอด กับไก่
อ๋อ
ที่ควรสั่งมาเลย
โอเค นนท์ คนที่ผิดหวังกับลอตเตอรี่ แฮร์รี่พอตเตอร์ทำนายเมื่อเช้าไม่แม่นใช่ไหม
ไม่แม่นไม่แม่น
เออต้องไปฟ้องกระทรวงเวทมนต์นะ
หมดไป
บอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ถูก
เดี๋ยวไปซื้อมาจริงเหรอ
ครึ่งหมื่น
โอเค
ไม่ถูกเลย
เวอร์
เสียใจ
ไม่จะถามว่าอาหารเป็นไงแนะนำเมนูไหน
ไอ้ยำอะไรนะกะเพราผัดบุ้งกรอบเหรอมีเราสั่งไหม
ยำผักบุ้งกรอบ
ยำผักบุ้งกรอบอร่อยสุดละไม่ใช่ยำผักบุ้งกรอบมีอันนึงผักหวานอ่ะเออ
เขา อ๋อยำผักหวานกุ้งสด
เอออีกอันนึงตอนแรกเลยมันมีอันนึงตอนแรกอ่ะ
ผักหวานผัดไฟแดง
ใช่อันนั้นอร่อย
อืม
รู้สึกว่า คล้ายๆคล้ายผัดผักบุ้งแต่เป็นเวอร์ชันผักหวานก็ได้รสชาติอีกแบบนึงดีอร่อยดี
อืม
วิวไอติมทองดีนะคะ
นี่
แท่งละ90 บาท ถ้ามาที่เขายายเที่ยงแนะนำนะคะ
บ้านไร่ปลายเนิน
ร้าน บ้านไร่ปลายเนิน
เนิน นี่เขาบอกว่าทำมาจาก
เป็นผลไม้แท้ 100% 99%
อ่า เอ้า
อ้าว
99ก็คือตรงเปลือกนะไม่ใช่แต่ตรงเนี้ยเนื้อผลไม้แท้
อ๋อ
ตรงเปลือกคือว่าเนี่ย มาชิมสิครับ
ไม่ชอบมังคุดครับ
อายายชิมก่อน
ไม่ค่อยชอบมังคุดครับ
อืม
ก็คือเนื้อมังคุดเลยใช่ไหม
ใช่ มังคุดแต่ว่าเปลือกแค่เปลือกไม่ใช่
อ๋อเปลือกเป็นไอติม
ถ้าเป็นเปลือกจริงกินไม่ได้
อืม
ใช่
อันนี้ก็แปลกใหม่ดีมีหลายรสใช่ไหม
ใช่มีทุเรียนกล้วยหอม
เดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ
เรียกกล้วยหอมมะขาม
เขายายเที่ยง
เขายายเที่ยงไปปั่นจักรยานเดี๋ยวไปปั่นจักรยานเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปไหม
โอเค ถ่ายจ้าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเขายายเที่ยง
โอเค บ๊ายบาย
อันไหน อะไรคืออะไร
ขอให้ กังหันลม
กังหัน นี่
หมุนได้เร็ว
เฮ้ยพังแล้วมั้งเอายายเป็นไงมั่ง
โอ้ยอากาศดีได้ปั่นออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่า แสดงว่าปอดดี
นี่
เพราะว่าไม่เหนื่อยเลย แต่ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ
อืม
แล้วก็อากาศมันก็สบายๆไม่ได้หนาวอ่ะเย็นสบายอ่ะ
อืม
มันก็ทำให้มีแรงปั่นได้นาน
โอเค
ไม่รู้สึกเหนื่อยใดๆทั้งสิ้น
ไม่เหนื่อยใดๆทั้งสิ้น
ชอบ ชอบ
โอเค อากาศดีมาก
อืม
แล้วก็จักรยานเยอะ
ใช่
แล้วก็เขื่อน วิวเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยโหดีมาก
สวย
เนาะ
เย็น
ก็ใครมาแถวสีคิ้วมาเที่ยวเขายายเที่ยง
เย็นนะ พลาดไม่ได้นะคะเขายายเที่ยงได้ไหว้พระด้วย
ใช่ ถ้าใครปั่นจักรยานไม่ไหวก็มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วย
มาปรับฮวงจุ้ยชีวิตปีใหม่ คือเราไม่ต้องไปเขาไกลๆถึงเชียงใหม่เชียงราย เราไม่มีเวลาไปเยอะต้องเสียงบเยอะหลายคนแล้วก็มาเขายายเที่ยงนี่แหละใกล้ๆบ้านเรา
โอเค อากาศดีค่ะ
ได้ปะ
เป็นแลนด์มาร์คของสีคิ้ว
แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะมีแดดแต่อากาศเย็นสบายสดชื่นมาก มัส ควรต้องมาค่ะ โอเคอ่ะ เดี๋ยววันนี้คลิปมาเที่ยวสีคิ้วเราก็จบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คนสวยๆด้วยนะคะ โอเคไปละบ๊ายบาย